โปรให้มันมีผลงานเดี๋ยวเขาจะได้มาช่วยเราโปดถ้าเราทำงานคนเดียวเราจะลำบากเรา,เราต้องขยันาจช่วยเขา ด้วยคำพูดด้วยอนุภาพและค,คําพูดกาย,ยช่วยเขาหลุดช่วยเขาตามนั้นเขาก็จะกลายเป็นกําลังช่วยเราพวก <c oughs> เราก็จะได้เบา <c oughs> เราไม่ได้บาดเจ็บ <c oughs> ไม่รีวาร์มไม่สว่างสว่างนิดนึนจะเกิดอะไรขึ้นวะว่าไงมันจะทวงเธอหอดไม่ได้ถึงไหนแล้วมันจะทวงนี่แหละ เมื <laughs> ่อสติเรื่อยๆแล้วก็เหมาะถือไปเลยเหมาะถือแล้วก็นุสติไปด้วย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหมก็ไปเลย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 ,เลยไหมไปเลยปิดเลยไหมไปเลยใช่เขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับไหม้ก็เลยไหมไปเลยเหมาะผืดไปเลยนั่นแหละเรียกว่ากําลังไม่มีความเข็มล้างไปว่างล้างไปนั้นต้องไปแบบนี้เลยทุกประโยคได้หมดพอเราใช้มันปุ๊บเนี่ยเราก็เลยมันปเป็นอะไรประโยคไหนก็เลยประโยคนั้นไปเลย าะทุกประโยคมันไม่มีความเข็มแลยมันแค่อาศัยเป็นสือ่อเออแค่อาศัยระลึกขึ้นมาก็ต้องให้มันออก้มันคลายไม่ใช่เอาประโยคไหนก็นไม่ใช่การเอาในประโยคนั้นอยนูะ่แล้วดังนั้นเวลาเราใช้ประโยคไหนนึกสติขึ้นมาก็ลอยประโยคนั้นไปเลยอย่างไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองก็ลอยตัวไม่เกี่ยวไปเลยอืออย่างสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม้เราก็ลอยไม่ไปเลย เกอกลายเป็นสุญญาตานิพายนล้งสัมปนไปเรื่อยแต่ว่าเราต้องอาศัยนึกขึ้นมานึกสติขึ้นมาเพื่อเป็นสื่อ<น>เป็นสื่อกระตุน้ในให้เกิดการคลาย<น>แล้วก็ให้เป็นคลายที่ทิ้งคลายให้สัมวัตมันได้ยินพอเรานึกสติขึ้นมาสังวัตก็ได้ยินด้วย เอนั่งประชุมไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นห้องอาหารนั่งกินที่โต๊ะนั่งกินนิดโต๊ะมันประชุมไม่ได้เป็นห้องอาหารลูกนั่งที่โต๊ะนั่งที่โต๊ะตรงนี้ได้ไม่เป็นไรพอเราคิดถึงประโยคไหนขึ้นมาเราก็ เหมือนก็ทิ้งประโยคนั้นไปเลยก็เลยไปเลยหรือว่าทุกประโยคคือมันไม่มีขอบเขียนแต่ที่เราต้องอาศัยเป็นสื่อให้สารวัตเนี่ยเขาได้ยินเราต้องได้ฟังพอเรานึกขึ้นในใจเขาก็ได้ยินผิดไหนเขาก็ได้ยินหมดเพรภูมิที่ได้ยินก็ได้ยินเหมือนพราภูมิที่ไม่ได้ยินก็ต้องใช้ปิ๊ก พอไม่เกี่ยว,ยวยตัวไม่เกี่ยวเองก็เลยตัวไม่เกี่ยวไปเลยเลยบัญญัติไปเลยไม่มีขอบเขตเ้าเรียกว่าเป็นบัญญัติทิ้งบัญญตัญญติเป็นบัญญัติที่ทิ้งบัญญัติเองเป็นบัญญัติที่ไม่เอาบัญญัติมันจริงจะสมบูรณ์แบบในการใช้ปลูกอ,อันนี้เวลาที่บัญญัติทิ้งบัญญัติ เราทิ้งอ่ะคุณก็ไปไกลๆหน่อยเขาบอกว่าจะไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองคุณก็ต้องไปไกลๆจกตัวงไม่เกี่ยวหน่อยไม่มีขอบเขตมให้ไกลๆหน่อยอย่าแค่ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองใกล้ๆกันอยู่ไปไกลๆปิด้วย ไม่มีความเข็ม้อะไาไมถือไปด้ยกันสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม้ใช้ได้ตลอดเลยเพราะมันจะทำให้เปิดออกเปิดออกเปิดจากการทรงจิตการแช่จิตการทรงตัวมันเองแช่ตัวมันเองจะเปิดออกเปิดออกหลันก็รับัวที่มันบานออกแล้วมันไม่ใช่แค่บานออกมันบานทิ้งบานไป้วยเอยเราไม่เกี่ยวกับไม้ก็เลยไม้ไปเลย เขาบอกไม่เกี่ยวก็ไม่กทมม็ทิ้งไม่ไปเลยไม่ทิ้งไม่ไปเลยนั่นแหละดอกบัวบานทิ้งบานนั่นแหละเป็นผลิตต่อสังัารล่ะเขาบอกว่าสิ่งที่มันไม่เกี่ยวยึดไม่ยึดแล้วก็เลยไปเลยเลย,เลยทั้งยึดเลยทั้งไม่ยึดไปเลย ทิ้งไม่ physics physics. เลยทิ้งเลยทั้งยึดไม่ยึดทิ้งมันหยัดเลยทิ้งมันหยัดนี่เลยเลยมันหยัดนี่เลยไม่มีขอบเขียรลั่นไปไม่มีขอบเขียลั่นไปใช้เรื่อยเพราะว่าสัมวัทธ์เขาต้องได้ยินเขาได้ยินได้ฟังในสิ่งที่เป็นสัมวัตธ์มานานแล้วแล้วเขาก็ควรจะได้ยินได้ฟังสิ่งที่มันไม่เป็นสัมวัทธ์สิ่งที่มันลา่งล้่งตัวเองล้างตัว ขยันโกรธอยู่ที่ขยันโกดเพราะการที่ทุกคนขยันโกรธมันก็ล Is ้างตัวเองไปด้วยเราไม่ต้องทำเพื่อตัวเองหรอกแต่การที่เราขยันโกรธเนี่ยมันจะล้างตัวเองไปด้วยเราไม่ต้องหลุดพ้นเพื่อตัวเองหรอกแต่การที่เราขยันโกรธเนี่ยมันจะกลายเป็นการคลายช่วยหดยช่วยสาววัดเนี่ยมันก็หลุดช่วยตัวเองไปด้วยอยู่แล้วเราไม่ต้องมาหลุดช่วยตัวเองอเราไม่ต้องมาหลุดเพื่อตัวเองหรอก ถ้าไปหลุดเพื่อตัวเองแล้วมันจะยากมันจะกลายเป็นเอาซ้อนหลุดมันจะไม่หลุดจริงเราไม่ต้องมาคลายช่วยตัวเองเหรอกคลายช่วยสาวั้ตัวเองก็คลายไปด้วยเองมันเป็นประโยชน์พร้อมกันอยู่แล้วไม่ต้องมาเสียเวลาปฏิบัติเพื่อตัวเองเลยไม่ต้องเลยต้องเลยพยายามปลก,กันไปเรื่อย ดีกว่ากันเยอะกว่าคิดกวา่วาที่จะมาคิดหลุดพ้นให้ตัวเองไล่ให้ตัวเองนะดับให้ตัวเองทำให้ตัวเองทำให้ช่วยหลุดช่วยสังหารจะมันดีกว่ากันเยอะมันเป็นทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านพร้อมมันไปด้วยอยู่แล้ว ปรับเปลี่ยนทัศนคติมันอะไรที่มันเพื่อตัวเองเพื่อตัวเองเน่างคติมวีทิ้งไปเลยทุกอย่างเพื่อล้างทิ้งไปเลยลูกอย่างงานการล้วก็ทาให้โลกกระแทงสังคมมันจะแค่ลูกหลานบริวารอะไรอย่างเงี้ยแล้วจิตใจเราก็คิดแบบเปลี่ยนทัศนคติใหม่จากคิดอยู่แค่ลูกหลานบริวารแล้วก็เราก็ทําให้ จิตกว้างไปเปิดกว้างไปไม่ใช่แค่ลูกหลานมาดกวานก็เลยลูกหลานมาดิวานไปทำให้ก <ep S 2> ับสองพรดให้ความสะดวกกับสังพระแบบนี Together, ้เรื่องนั้นการอยู่การกินการแช้การอาศัยกันไปก็ให้พระวัดให้ความสะดวกกับสังพระสองข้อแม้แต่เรื่องพื้นพื้นก็ให้เป็นการปกอย่าให้ความคิดมันมาพา

อย่าคิดว่าทําให้ตัวเองให้ทําทให้กับสังพวัดบริการผู้คนให้เปิดเปิดหัสมองเปิดความคิดไปแบบนี้เปิดจิตไปแบบนแล้วจิตเขาจะได้ไม่ค้บแข่งม,มันก็ได้ทั้งประโยชน์ตนไปด้วยได้ทั้งประโยชน์สองเรไปด้วยแต่ถ้าเราคิดอยู่เพื่อแค่ตัวเองอย่างเดียวเพื่อตัวเองอย่างเดียวนีมันมันจะพลาดจ,จากประโยชน์ใหญ่คือสังพวัดที่ไม่ได้รับประโยชน์ แล้วมันก็ทำให้ตัวเองพวกแค่มันมันสับคล้องได้หมดแหละนิพพานความหลุดพ้นเป็นหน้าที่การงานมันสับคล้องไห,หมดสับคล้องไห,หมดมเป็นสิ่งเดียวก็ไปได้หมดมันการทั้งหลายก็เป็นสิ่งเดียวก็ไปได้หมดกับนิพพานกับวิมุตค,ความหลุดพ้นแต่ขอให้เราปรับความดาเดชของเราใหม่ขอเป็นการทําให้ตัวอย่างคือคิดว่าเออมันทําให้ โลกระแทสังสวัตดมีส่วนในการสองข้อสังสวัตดมีส่วนในการให้กับคิดแบบนี้คิดแบบนี้เลยปรับทัศนคติไม่่ัดแย้งเลยความหลุดพ้นนิพานกับงาน,นที่ แค่เขาปรับความคิดเราเออนี่เป็นการทำสองขอ้อกันนะ,ะนะเป็นการทําให้กันนะเก,กิดกูรกันนะเท่านี้เองอ่ะเท่านี้เองเท่านี้เองอ่ะมันก็เป็นเนื้อหาวิมุตไปด้วยแนละ้วเท่านี้เองหลุดพ้นไปด้วยน,นี่แหละเรียกว่ามาทําของอยากให้มันไม่ยากาทำเรื่องอยย่างให้มันไม่ยาก ปกติพรบรว่างานนี่ก็ยากแล้วอบอพบร้อหน้าที่นี่ก็ยากแล้วปกตินี่เราแค่ปรับจิตนิดเดียวทุกอยาก่างคือการส่งขอนะเท่านี้พิทพิอยู่แค่นี้เรียบร้อยเลย เพราะว่ามันแบบตัวเองตัวเองมันก็เลยอัดเข้าอัดเข้ามันก็ยาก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 รู้สึกยากครับทับแคบไปหมดทับแคบไม่หมดเราตับไปว่าทุกอย่างคือการสองขาะนะเรียบร้อยออกเลยเปิดออกเลยความทนยากในตัวเองก็จะลดลงความรืดอัดตัวเองก็ลดลงในการจะดิ้นหนีดิ้นเพ่อในตัวเองก็ลดลง ยยนด,ด,นดท,ทั้งตัวกนั้นสุดอืมตัวนี้สําคัญนดินหนีดินสูกัวนี้ทุมันเอง,งจะอยู่หรือจะไปจะเอาไม่เอาจะทิง้งไม่ทิง้ง <laughs> ตัวเนี้ยมันทรมาน <laughs> <laughs> Thăm một cái đi xem à, thăm một cái đi. <laughs>